สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับภารกิจในการสำรวจพื้นที่ณยังสถานที่ต่างๆที่มีเรื่องเล่ามีประวัติมีตำนานที่น่าสนใจ วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ณยังวัดไผ่โรงวัวที่ณยังตำบลบางตาเถร อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เส้นทางในการตามรอยวันนี้นะครับเดินทางมาเที่ยวชมกันอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่เรียกได้ว่าเป็นเมืองนรกจำลอง เพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินในเรื่องราวของความเป็นมาณยังสถานที่แห่งนี้นะครับที่มีการจำลองในส่วนของ เมืองนรก โดยมีการปั้นหุ่นจำลองทั้งเปรตอสูรกาย เป็นเบื้องหลังความเชื่อหลังความตายว่าถ้าเกิดคนเราที่ทำชั่วตายไปแล้วก็จะตกลงไปใน เมืองนรกนะครับวันนี้ก็จะเป็นภารกิจพามาสำรวจนะครับพื้นที่ของ เมืองนรกแห่งนี้นะครับว่าจะมีบรรยากาศ เป็นอย่างไรบ้างบริเวณที่ผมอยู่ตรงนี้ครับเป็นบริเวณเส้นทางเข้าก็จะเห็นว่ามีในส่วนของรูปปั้นยมทูตที่ อยู่ที่บริเวณปากทางเข้าประตูซึ่งจะมีการระบุไว้ตรงนี้นะครับว่าเป็นเมืองนรกภูมิแดนแห่งเปรตและอสุรกาย ซึ่งการสำรวจช่วงเวลากลางวันอย่างนี้นะครับก็น่าจะเพียงพอที่จะทำให้เพื่อนได้เห็นบรรยากาศได้ชัดเจนขึ้น แต่สถานที่อย่างนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ผมยอมรับว่าอยากมาสำรวจเวลากลางคืนมากเหมือนกัน ถ้ามีโอกาสก็คงจะได้กลับมาที่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่งในบรรยากาศที่เป็น เมืองนรกภูมิยามค่ำคืนครับ ช่วงเวลานี้ก็มีคนมาเที่ยวทำบุญนะ แต่ด้วยสถานที่แห่งนี้นะครับด้วยลักษณะการจำลองพื้นที่ มันจะมีลักษณะของรูปปั้นที่ มีบางจุดนะครับที่อาจจะดูน่ากลัว หรือว่า เป็นภาพที่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่ยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็ผู้ที่ อาจจะกลัวในเรื่องราวของความน่ากลัว ที่มีการจำลองผ่านหุ่นปั้นก็ เป็นสปอยไว้แล้วกันว่าขอให้เพื่อนๆระวังในส่วนของภาพที่ผมอาจจะนำเสนอต่อไปนี้นะครับ จุดแรกนะครับที่หลังจากเดินเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนของ การจำลอง นี่นะครับเป็น หุ่นปั้นของ ผมเข้าใจว่าเป็น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับที่กำลังโปรดสัตว์อยู่ ซึ่งชีวิตหลังความตายหลังจากที่ แต่ละตนที่ได้ลงมาในเมืองนรกเนี่ย ก็ต้องรับทราบในถึงโทษกรรมที่ตัวเองทำเอาไว้ จนกระทั่งกลายมาเป็น พื้นที่จำลองที่แสดงให้เห็นถึงการโปรดสัตว์ก่อนที่แต่ละตนจะ ลงไปรับใช้กรรมนะครับ การจำลองลักษณะพื้นที่เนี่ยไม่ได้เป็นการจำลองที่เป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่มากนะ ก็แต่ละจุด มันสามารถวนทะลุกันได้หมด อย่างตรงจุดนี้ครับเป็นการสร้างรูปปั้นของ ยมทูตที่ ใหญ่มากนะ คือถ้ามองในหลักความเป็นจริงเนี่ยหลังจากที่ ถ้าเราเชื่อในเรื่องราวของ เมืองนรกนะครับ ก็ ถ้าได้ไปเจอกับสิ่งเหล่านี้ในนรกเนี่ยก็ น่ากลัวนะ นี้ฉายให้ดูนะครับว่า มุมมองที่ผมอยู่ตรงเนี้ย ผมสูงยังไม่ถึงเข่าเลยอะ ส่วนตรงนี้เป็นบริเวณพื้นที่โดยรอบนะครับ ก็คือถ้าเกิดเดินทางมาด้วย GPS เนี่ยก็สามารถมาจอดรถได้ที่บริเวณลานจอดรถเมืองนรกภูมิเนี่ยก็จะอยู่ตรงข้ามบริเวณลานจอดรถเลย อีกทั้งในสถานที่จริงๆแล้วก็นอกจากเมืองนรกภูมินะครับ ก็ยังมีในส่วนของวิหารอุโบสถ แล้วก็จุดน่าสนใจอื่นๆที่อยู่ภายในพื้นที่ที่ แสดงเอาไว้ให้เพื่อนๆได้มาทำบุญกันได้นะครับ นี่นะจากพื้นที่บริเวณที่เห็นตรงนี้ เป็นการจำลองในส่วนของหุ่นปั้นที่ ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าดู ก็ทำให้ ปลงชีวิตได้นะ ส่วนหนึ่งที่ผมอยากมาดูบรรยากาศตอนกลางคืนเนี่ยคือมันเป็นพื้นที่ที่ มีการจำลอง หุ่นปั้นไว้เยอะขนาดนี้ซึ่งจะหาพื้นที่ที่มีการจำลองหุ่นปั้นแล้วก็ไปเดินสำรวจเนี่ยน้อยนะ เลยอยากได้บรรยากาศแบบช่วงกลางคืนมากกว่า แต่ในบรรยากาศของกลางวันที่เพื่อนๆจะได้เห็นนั่นก็คือเป็นลักษณะของหุ่นปั้นแต่ละตัวที่ พอจะให้เพื่อนๆเห็นภาพได้ชัดนะครับว่า ความผิดแต่ละความผิดบาปเนี่ยที่ถ้าเกิดตายไปแล้วจะมีลักษณะอย่างไรบ้างนะ จะบอกว่าคลิปนี้ก็สุ่มเสี่ยงนะที่ จะผิดกฎ YouTube เหมือนกันนะเนี่ย คือแต่ละหุ่นมันมีการเป็นรูปปั้นก็จริงอะแต่มันก็มีลักษณะของความน่ากลัวอยู่ แต่ทั้งนี้ก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นลักษณะของ ความน่ากลัวนะครับที่ เมื่อตายไปแล้ว การ ทำผิดบาปนั้นจะต้องเจอกับอะไรบ้างใน การจำลองเมืองนรกแห่งนี้ เห็นใกล้ๆที่เป็นรูปปั้นสูงๆนะครับก็เป็นหุ่นปั้นเปรตนะ
ว่าภายใน
นี่นะแต่ละหุ่นปั้นที่เขาจำลองมา พื้นที่มันค่อนข้างกว้างอยู่พอสมควรนะครับก็คือลักษณะที่บอกกล่าวว่าถ้าเราเดินมาตามเส้นทางจริงแล้วเนี่ย มันก็พอที่จะมองเห็น ภาพของหุ่นปั้นอย่างนี้ไปตลอดเส้นทางเลย อย่างนี้ผมจะพาลองไปดูในจุดใกล้ๆนั่นคือ ที่หุ่นปั้นเปรตนะ ความจริงอย่างวัดนี้ผมก็เคยมาเที่ยวนะครั้งหนึ่งตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว ก็ จำได้เลยว่าเด็กๆเนี่ยเห็นหุ่นปั้นเหล่านี้ก็รู้สึกกลัวนะ แต่พอหลังจากโตขึ้นมาก็ ไปตะลุยทำคลิปที่นู่นที่นี่ก็ เลยกลายเป็นบรรยากาศที่ เหมือน ปลงไปซะมากกว่านะ นี่นะจากจุดตรงนี้ก็สามารถเดินทะลุไปถึงบริเวณเส้นทางปากประตูที่เดินมาเมื่อกี้ได้นะ โอเคเดี๋ยวลองมาดูจุดที่เป็นหุ่นปั้นเปรตกันดีกว่า โอ้ หุ่นปั้นนี้ก็ โอ้โห <laughs> ตรงนี้เป็นในส่วนของการทำบุญบริจาคให้กับศพไร้ญาตินะครับ ข้างในก็จะเป็นของจริงนะ เป็นหัวกะโหลกของมนุษย์ที่ แสดงให้เห็นถึง วัฏจักรชีวิตนะครับ ที่เมื่อตายแล้วก็ เหลืออยู่แค่เพียงโครงกระดูกนะที่ เหลือทิ้งเอาไว้ เหลือแต่เพียงคุณงามความดีนะครับ ที่ถ้าใครได้ทำดีก็จะได้ขึ้นสวรรค์ ใครทำชั่วก็ ลงนรก อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะ ผมไม่อยากไปซูมมากนะ คืออย่างที่กล่าวครับว่ามันค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนะ กับในเรื่องของ ความตาย ตรงนี้ก็มีกุศโลบายธรรมนะครับ ที่มีการระบุไว้ว่าใหญ่แค่ไหนก็ เล็กกว่าโลงนะ นี่ก็เป็นการจำลองสถานที่ ด้านหลังนะครับ ก็เป็นหุ่นปั้นเปรตนะ โอ้ผมไม่กล้าซูมใกล้คือ ลักษณะของหุ่นปั้นนั้นโป๊เปื่อยนะ ซูมใกล้มากก็ เห็นชัดไป ก็พยายามจะให้ดูภาพรวมแล้วกันนะครับ ว่าลักษณะของพื้นที่นั้นมีการจำลองหุ่นปั้นไว้อย่างไรบ้างนะ ด้านหลังนะครับเป็นในส่วนของวิมานทองก็เป็นพื้นที่ที่ สร้างเอาไว้ดั่งเหมือนกับสวรรค์นะที่เพื่อนๆถ้ามาเที่ยวก็แวะมาในจุดตรงนี้ได้เข้าไปทำบุญได้ข้างในก็จะมีองค์พระประธานนะครับที่อยู่ในพื้นที่นะ ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะให้ดู หุ่นปั้นเปรตนะ ที่เป็นตัวสูงแต่ว่า เห็นในส่วนของอวัยวะเพศชัดเกินไป เลยขอละมาไว้ก่อน เดี๋ยวมาจุดนี้ก่อนครับ โอเค ตรงจุดนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ ศาลนะ เป็นศาลที่ คนที่มาเที่ยวที่เนี่ยก็นอกจากจะมาทำบุญแล้วก็จะมีบางส่วนนะครับที่มาขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นในส่วนของศาลซึ่งเป็นศาลของหุ่นปั้นเปรต ซึ่งในความเชื่อเนี่ยแต่ก่อนเขาก็บอกว่าเป็นหุ่นปั้นเปรตที่มีการสร้างไว้นี่แหละ เพียงแต่ว่าหุ่นปั้นเปรต ในจุดที่เป็นศาลตรงจุดนี้นะ มีความศักดิ์สิทธิ์มากกว่า ถึงขนาดมีการเคยขนย้าย แต่ว่า ขนย้ายไม่ได้นะ อันนี้เป็นเรื่องที่เขาเล่าว่ากันมานะ ก็เป็นความเชื่อแล้วกัน เดี๋ยวลองพามาดูตรงจุดนี้นะครับ มีคนมาทำบุญอยู่ยังไง เดี๋ยวผมก็คงจะไม่ไปรบกวนในส่วนของ คนที่มาทำบุญมากนะ แต่ให้ดูถึงความศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ครับ ชุดไทยที่มีการนำมาถวาย เห็นได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะเดี๋ยวผมขอเดินเลยมาก่อนพอดีมี คนมาทำบุญ เดี๋ยวพามาดูตรงจุดนี้รอบหนึ่งนะครับ แต่ก็มาให้ดูจุดนี้กันครับ ในส่วนของพื้นที่ที่มีการสร้างจำลองเอาไว้นะ ตรงจุดนี้นะครับก็จะมีชื่อเรียกว่าวิมานพญายมนะ ก็ตามความเชื่อนะครับ ก็เป็นจุดที่ เมื่อวิญญาณที่ตายลงไปก็จะต้องมาเจอกับพญายมราชนะครับ ที่จะต้องตัดสินโทษเราว่า เรากระทำความผิดใดๆไว้ในช่วงเวลาที่เราเป็นมนุษย์นะ ก่อนที่เราจะถูกส่งไปยังนรกขุมต่างๆ ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะครับที่ มีการถ่ายทอดเอาไว้ผ่าน หุ่นปั้นต่างๆที่ได้เห็นกันอยู่ นี่นะกระทะทองแดง จุดที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับ ก็ เป็นจุดที่ ในเมืองนรกนะ ก็เพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินกันตกนรกกระทะทองแดง นี่นะครับเดี๋ยวจากจุดนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูในส่วนของศาลนะครับ ที่ผมกล่าวไว้เบื้องต้นตอนแรก นั่นคือศาลของเจ้าแม่เนื้อทองกับศาลของเจ้าพ่อทองคำ เป็นหุ่นรูปปั้นเปรต เพศชายกับเพศหญิงนะที่อยู่ตรงหน้า เห็นไหมมีคนมา เรียกว่ามีผู้ให้ความศรัทธานะครับมาถวายพวงมาลัยขอพรขอโชคลาภกันณจุดนี้เยอะพอสมควรเลย อีกหนึ่งจุดสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เพื่อนๆที่เดินทางมาเที่ยวชมก็อย่าลืมที่จะมาให้ความเคารพต่อสถานที่นะครับ นี่นะทั้งหมดโดยรวมแล้วก็เป็น อีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่อยากให้เพื่อนๆได้ลองมาเที่ยวชมกัน นอกจากจะได้มาทำบุญแล้วนะครับก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวชมกับเมืองนรกภูมิที่ จะช่วยสอนเราได้ หลายๆอย่างนะ เรื่องของความดีความชั่วเรื่องของบุญบาป เรื่องของกรรม เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแล้วแต่มี ที่มาที่ไปของมัน ซึ่งถ้าเราไม่เชื่อเราก็ อย่าลบหลู่แล้วก็ให้ใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมรับฟังในคลิปนี้ ส่วนนี้เป็นส่วนของความเชื่อนะครับที่ อยากให้เพื่อนๆได้ ลอง พิจารณาดูนะครับว่าชีวิตหลังความตายถ้าเกิดต้องมาอยู่ในนรกภูมิแห่งนี้ มันก็คงไม่ใช่สถานที่ที่มีความสุขสักเท่าไหร่นะ สำหรับวันนี้นะครับภารกิจก็ครบถ้วนนะครับเพราะทุกที่มีเรื่องเล่ารอให้เรามาสำรวจ งั้นก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ถ้าไปเที่ยวชมกับภารกิจอื่นภายในช่องขอละว่าได้นะครับ ภารกิจโดยรวมกับการสำรวจ เมืองนรกกับประตูนรกที่เปิดอยู่ในวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมบรรยากาศ หวังว่าคงจะได้ข้อคิดดีๆจากการได้ชมสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและ รับชม สวัสดีครับ